สวัสดีครับ แฟนช่อง YouTube โค้ชสนธยา งามแยะ วันนี้วันพุธที่ 6 เมษายน 2565 มาพบปะการถอดรหัสของคนสำเร็จ ใน EP ที่ 3 วันนี้สบายๆ อากาศค่อนข้างจะ ออกแดดนะครับคุณผู้ชม นะลมเย็นสบายครับวันนี้มาพบปะมีเรื่องราว สร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมทางช่อง YouTube โค้ชสนธยา งามแยะ แต่อย่าลืมกด Subscribe กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้โค้ชสนธยาได้ออก EP ได้ออกสร้างแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ ในอาชีพการเป็นนักฟุตบอลหรือ ในอาชีพที่จะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือการสร้างตัวตนเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการเรียนรู้ การหารายได้ในช่องทาง ตลาด Forex ในเรื่องพื้นฐานครับคุณผู้ชมเป็นการให้ความรู้ เป็นการเทรดจากประสบการณ์จริง ของโค้ชสนธยา งามแยะ ที่มีอาชีพทำนานะครับอาชีพทำนาเป็นอาชีพที่ ทำมาตั้งแต่ยุค ปู่ย่าตายาย จนมาปัจจุบันเราก็ยังยึด อาชีพหลักก็คือการทำนา นอกจากอาชีพทำนาแล้วเราก็ยังใช้เวลาว่าง ไปฝึกกีฬา ฟุตบอลให้เด็กๆในบ้านเกิด ของแถวแถวจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมวันนี้อยากให้สบายๆนะครับวันนี้มาเจาะถอดรหัส ของคนที่เขาสำเร็จเขามีมุมมองมีกลยุทธ์ ที่จะพาตนเอง ไปประสบผลสำเร็จ อย่างไรไม่ว่าจะเป็น ทุกสาขาวิชาชีพ ส่วนผม ก็ประสบผลสำเร็จ ในการเรียน จบ มหาวิทยาลัยนะจบมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาตรีและก็ทำเป็นจิตอาสา วางพื้นฐานให้เด็กๆบ้านเกิดจนบางคนก็ประสบความสำเร็จในระดับการเป็น นักฟุตบอลทีมชาติไทย นะครับและก็บางคนก็ประสบความสำเร็จในการเล่น ฟุตบอลอาชีพไม่ว่าจะเป็นระดับอะคาเดมี่ไทยลีก ที 1 ที 2และก็ที 3และก็ทีมสมัครเล่นทั่วไปถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้สำหรับ แฟน FC หรือแฟนช่อง YouTube ที่ สนใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ช่อง YouTube ที่ได้ให้โอกาส โค้ชสนธยา งามแยะโค้ชบ้านๆหรือว่า ในวงการเรียกว่าโค้ชชาวนา ผมก็เป็นชาวนาจริงๆ นะประกอบอาชีพทำนาจริงๆแล้วก็เป็นเจ้าของ สโมสรฟุตบอลนะฟุตบอล ที่เป็นสมาชิกของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับวันนี้ EP ที่ 3 ผมจะมาถอดรหัส ของคนตัวเล็ก ที่อยู่ในท้องไร่ท้องนา และฝ่าฟันอุปสรรคจนเข้าสามารถได้เรียนกับ ครูบาอาจารย์ที่เป็นโค้ชทีมชาติ และมีอยู่ช่วงหนึ่ง ตัวโค้ชชาวนาสนธยา งามแยะก็มีโอกาสได้ไปรับใช้ชาติเป็นอดีตผู้ฝึกสอนฟุตบอล โค้ชทีมชาติชุด A รุ่นอายุ ไม่เกิน 13 ปีชุด A รุ่นนั้นก็จะเป็นพวกกิตติพลนะครับ ณัฐพงศ์ เจ้านัทนะฮะผมเรียก ณัฐพงศ์นะหรือว่าต้นข้าว หรือว่าเป็นนักฟุตบอล ชุดของกีฬาสุพรรณในรุ่นพ.ศ. 2543 นะชุดนั้นผมมีโอกาสไป ได้วางพื้นฐานขั้นพื้นฐานครับคุณผู้ชมเนาะวันนี้มาถอดรหัสว่า เคล็ดลับอะไร ที่ทำให้ผมเดินเข้าสู่ตามความสำเร็จตามใฝ่ฝันได้นะครับ ใน EP 3 นะครับวันนี้สูตรแรก นะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวครับคุณผู้ชม นะผมเชื่อแล้วว่าการที่อยู่ในชนบทเนี่ยไฟก็ไม่มี น้ำประปาก็ไม่มี นะหุงข้าวก็ต้องใช้ถ่านก่อฟืน นะครับแล้วก็หม้อข้าวก็ ใช้หม้อข้าว ที่ซื้อตามท้องตลาด ไม่ใช่หม้อไฟฟ้างั้น มันมีแรงบันดาลใจมีเหตุอะไรที่ทำให้ผมสามารถ ฝ่าฟันจนได้เล่นฟุตบอลนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกก็คือเริ่มจากบ้านก่อนผมถือว่า โชคดีนิดนึง แต่ว่าก็ทุกๆคนในชนบทเนี่ยมีอาชีพทำนาทุกคนแล้วผมอยู่ในตระกูล ที่คุณพ่อและทั้งตระกูลเนี่ยเป็นนักมวย นะเป็นนักมวยนะฮะ หนึ่งเป็นนักมวย พ่อผมเป็นนักมวย นะอาชีพทำนาเวลาว่างก็รวมชาวบ้านมาฝึกมวย ฝึกโดยใช้กระสอบทรายกระสอบทรายไม่มีเขาก็ใช้แกลบ นะครับงั้นวิธีสำคัญ ก็ที่ทำให้ผม ชอบฟุตบอลชอบกีฬาเพราะทั้งหมู่บ้านทั้งตระกูลเนี่ยเป็นนักมวย นะจุดแรกเลยนะก็คือหนึ่งหนังสือครับคุณผู้ชม นะ ในหนังสือมันสร้างแรงบันดาลใจในหนังสือมันจะมีบทความ นะมีบทความนะฮะอันนี้ก็คือรูปไอดอลนะฮะนี่คือหนังสือครับคุณผู้ชมคือเราต้องมีแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จ ผมชอบฟุตบอล แต่ว่าอยู่ท้องไร่ท้องนา ไม่มีฟุตบอล เติบโตมากับ ลูกชาวนาคุณพ่อเป็นนักมวยคุณพ่อก็สร้างแรงบันดาลใจ โดยการเล่านิทานให้ฟังครับ พอไปอยู่ตามชนบทเนาะมีแต่ท้องทุ่งนานะครับ มีแต่กบเขียด ไปเจอตรงไหนมีแต่ วัวควาย หนองบึงต่างๆ นะแล้วก็มีต้นไม้ แล้วกลับมาที่เราวิ่งเล่นตามภาษาเด็กๆพอกลับมาเนี่ย ในบ้านทานข้าวเสร็จคุณพ่อก็จะเล่าให้ฟัง นะเล่าการสร้างแรงบันดาลใจคือเริ่มจากครอบครัวคุณพ่อเป็นนักมวยแล้วท่านชอบเล่า นะโดยถ่ายทอดโดยการเล่าให้ฟังว่าพ่อ ไปชกมวยแล้วการซ้อมของคุณพ่อทำอะไรคุณพ่อจะบอกวิธีการทุกอย่างการสร้างคือเทคนิคต่างๆเนี่ย พ่อจะใช้ระบบการเล่าสู่ฟัง โดยสร้างแรงบันดาลใจ พอคุณพ่อเล่าเราเป็นเด็ก ก็อยากจะชกมวย นะก็ชกมวยเหมือนกันนะครับ นะงั้นในเรื่องการชกมวยผมจะไม่โยงใยแต่ผมจะ โยงใยว่าจุดหนึ่ง เกิดแรงบันดาลใจจากคุณพ่อสร้างแรงบันดาลโดยการเล่านิทานอันที่สอง คุณพ่อชอบอ่านหนังสือเพราะ คุณพ่อเป็นนักมวยแต่ผมชอบฟุตบอล นะช่วงตอนเด็กๆคือชอบฟุตบอลนะก็คือเริ่มจากหนังสือคุณพ่อก็มีหนังสือมวยโลก งั้นในเมื่อหนังสือมวยโลกเนี่ย มันก็จะมีรูป ทั้งมวยไทยและมวย สากล นะโดยเฉพาะโมฮัมหมัดอาลีแชมป์โลกทีนี้การที่เป็นแชมป์โลกเนี่ยมันก็ต้องมีชื่อเสียงพอมีชื่อเสียงเสร็จเงินทองมันก็มางั้น สมัยเด็กๆเราคิดได้อย่างเดียวคือทำนา แล้วอาชีพเสริมคือทุกคนผู้ชายต้องชกมวย เพื่อที่จะมีรายได้ มาเลี้ยงครอบครัว นะครับคุณพ่อมีลาน มวยมีลานสนามฟุตบอลเล็กๆในบ้าน ผมก็ ทีนี้พอในหนังสือมวยโลกมันมีทั้งบทความต่างๆ และมันก็ไปเจอสะดุด กับบทความที่เกี่ยวกับฟุตบอล นะครับ ก็เป็น Star Soccer แล้วก็ฟุตบอลสยามอันนี้ก็คือหนังสือพอได้หนังสือมามันเขาก็จะในเนื้อหาเขาก็จะบอกทุกอย่าง บอกหมดเลยครับคุณผู้ชมงั้นวิธีว่า เราชอบแต่เราไม่มีโค้ช เราจะทำอย่างไรทีวีก็ไม่มี ทั้งหมู่บ้านมีทีวีอยู่เครื่องเดียวครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาถอดรหัสนะถอดรหัสของความสำเร็จของโค้ชชาวนาจุดเริ่มต้นก็คือหนึ่งเริ่มจากหนังสือครับคุณผู้ชม จากคุณพ่อที่ชอบอ่านหนังสือ คุณพ่อไม่ได้สอนแต่เพียงว่าคุณพ่ออ่านมวยโลกเสร็จก็ทิ้งไว้ไอ้ด้วยความที่เราเป็นเด็ก มีความซุกซนก็เลยไปหยิบหนังสือมา พอไปเปิดหนังสือมามันก็เห็นรูปของโมฮัมหมัดอาลีแชมป์โลก มวยสากล อาชีพ ชูกเรเลียวนาโทมัสเฮิร์นก็อยากจะเป็นนักมวยเพราะการเป็นนักมวยเนี่ย มันจะมีรายได้เยอะ นะครับ ผมก็ แต่พอต่อยมวยก็ไม่สนแต่ว่าช่วงระหว่างที่ยังไม่ต่อยมวยเพราะมันเล็กมากครับป.2 ป.1 ป.2 นะครับ ก็เลยไปเลือกเล่น ฟุตบอลทีนี้พอเล่นฟุตบอลครับคุณผู้ชม พอเล่นฟุตบอลเนี่ย มันไม่มีโค้ชนะไม่มีโค้ชไม่มีผู้ฝึกสอนนะแล้วจะทำอย่างไรก็ ผมก็เริ่มจากหนังสือเอาไอดอล นะเอาบทความทุกอย่างของคุณพ่อไปเมืองเนี่ย คุณพ่อเอามวยโลกมาผมก็อ่านพอเริ่มต้นจากมวยโลกเสร็จผมก็ไปเจอคอลัมน์เกี่ยวกับยอโย่งเอกชัยนพจินดาก็ถือว่าเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจกับผมคนแรก ผมก็เอาหนังสือของยอโย่งฟุตบอลสยามฟุตบอลต่างประเทศ ผมก็เอาแรงบันดาลใจตรงนั้นทีนี้ในเนื้อหาตำราเนี่ย หนังสือฟุตบอลเขาจะบอกวิธีการเล่น วิธีการฝึกขั้นตอนการฝึก1 2 3เราจะฝึกอะไรก่อนเขาบอกหมดเลยงั้น มันไม่เป็นอุปสรรคครับคุณผู้ชม มันไม่เป็นอุปสรรคเลยถ้าเราชอบฟุตบอลพอเราไม่มีโค้ชเราก็ไปใช้หนังสืองั้น การที่เราจะมีรองเท้า สักคู่หนึ่งจะมีรองเท้าสักคู่หนึ่งมาเตะฟุตบอล นะฮะมันก็ยากงั้นก็ใช้ เท้าเปล่า หนังเหล็กของเราเล่นแล้วมันมีความสุขมากคุณผู้ชมถ้านักฟุตบอล ยุคผมที่ได้เล่นฟุตบอลเท้าเปล่ามันจะมีความสุขมาก ถ้าท่านอยากรู้ว่าเล่นฟุตบอลความสุขอย่างไรท่านลองสัมผัสดูนะไปเล่นในสนามแต่ว่าต้องดูความปลอดภัยด้วยครับคุณผู้ชมนะ เท้าเปล่ามันฝึกได้ ในสนามหญ้าสวยๆก็ได้แล้วท่านก็ถอดรองเท้าแล้วท่านเอารองเท้าสัมผัสลูกฟุตบอลแล้วท่านจะมีความสุข สุขผมบอกไม่ได้ท่านต้องลงมือทำ นะอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นผมเริ่มจากหนังสือฟุตบอลสยาม นะเพราะว่าไม่มีโค้ช นะครับกว่าจะได้ร่ำเรียนกับโค้ชเนี่ยก็ต้องใช้เวลานาน ต้องให้ถึงป.5 ป.6 แต่ผมอยู่ป.2 ผมก็ได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์โย่งเอกชัยนพจินดา แล้วผมก็มีไอดอลของผมก็คือเปเล่ นะเปเล่กับมาราโดน่าส่วนเมืองไทยก็ปิยพงษ์เพชรฆาตนายกปิยพงษ์ผิวอ่อนดาวยศดาราก็คือ ดาราอะไรที่มันเป็นทีมชาติหมดผม ฝันแล้วก็ผมจินตนาการแล้วผมก็ฝึก แล้วเวลาฝึกผมก็ไปฝึกรอบบ้านนะ ในฤดูตอนนี้มันเป็นฤดูร้อนเขาไม่มีการ ดำนา สนามมันแห้ง เราก็เอาไม้ไผ่มาทำเป็นประตู นะครับแล้วก็แบ่งข้างเล่นแล้วลูกฟุตบอลหนึ่งลูก เตะทั้งหมู่บ้าน เป็นอะไรที่มันมีความสุขมากแล้วครับคุณผู้ชมงั้นความสำเร็จมันก็ต้องเริ่มจากบ้านก่อนหนึ่งมีใจรักผู้ปกครองสนับสนุน ผมก็ถือว่าโชคดีผู้ปกครอง ในตระกูลของผมเนี่ย มันเป็นนักกีฬา ทั้งตระกูล ลุงป้าน้าอานี่ต่อยมวยหมดชกมวย นะพอมาถึงยุคผมก็ ถือว่าเป็นคนแรก ที่พาทีมหมู่บ้านตนเอง ประสบความสำเร็จได้แชมป์ ปลุกกระแสเพราะว่าในหมู่บ้านผมเนี่ยเป็นหมู่บ้านนักมวย ทุกคนมีอาชีพทำนาแล้วก็เลี้ยงวัวอาชีพเสริม นะฮะ งั้นสิ่งก็คือหนึ่งใจรัก นะอย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอุปสรรค ผมก็ไต่เต้าความสำเร็จ ก็จากหนังสือถ้าเราไม่มีโค้ชไม่มีครูบาอาจารย์เราก็เรียนรู้จากหนังสือเพราะหนังสือเป็นต้นทุนที่มีคุณค่ามหาศาลครับคุณผู้ชม นะ อ่านแล้วมันสร้างแรงบันดาลใจงั้นผมก็เลยสื่อช่อง YouTube โค้ชสนธยา งามแยะ ก็จะหยิบยก ว่าทำอย่างไรจะประสบความสำเร็จก็คือหนึ่งถ้าท่านมีต้นทุน ไม่เยอะก็ซื้อหนังสือผมคิดว่าหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาล นะฮะก็เลยทำให้ผมติดหนังสือนะอันนี้ก็คือหนังสือฟุตบอลนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะมีพัฒนามาเรื่อยๆตอนหนังสือฟุตบอลเนี่ย ผมอ่านตอนป.3 หนังสือเวลาช่วงนั้นเรายังไม่พัฒนาในเรื่องร่างกายและจิตใจ นะฮะก็เลยทำให้เราอ่านหนังสือวิชาการค่อนข้างจะไม่รู้เรื่องเราเรียนรู้อย่างธรรมชาติเรียนรู้จากประสบการณ์จริง นะครับ นะอันนี้ก็คือเริ่ม ความสำเร็จเนี่ยมันเริ่มจากจุดเล็กๆครับคุณผู้ชมนะจุดเล็กๆนะวันนี้ก็ ขอบคุณตัวเอง แล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์แล้วก็ขอบคุณ คุณครู ช่อง YouTube ทุกๆท่านที่ได้ให้ผมได้เรียนรู้ เพื่อที่จะสร้างตัวตน การทำช่อง YouTube อาศัยประสบการณ์จริงครูพลักลักจำกับคุณผู้ชม คอนเทนต์ก็เอาคอนเทนต์แบบบ้านๆนะงั้น พยายามที่จะ สร้างแรงบันดาลใจให้สำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่อยากจะประสบผลสำเร็จ ทางการกีฬา ถ้าท่านไม่มีโค้ชไอ้ต้นทุนเพราะว่าผมคิดว่าหนังสือเล่มหนึ่งตำราเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะถูกกว่ารองเท้าคู่หนึ่ง ถ้าท่าน ไม่ได้ไปเรียนใน Academy ท่านก็ซื้อหนังสือเขาก็จะมีขั้นตอน แนะนำ กลยุทธ์ ฝึกเทคนิค ตามวัย และอายุ น้ำหนักเพื่อความเหมาะสมอย่างเราอยู่ประถมเนี่ยเราจะไปฝึกในระดับมหาวิทยาลัยมันไม่ได้เราจะไปฝึกในระดับมัธยมไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับคุณผู้ชมนะงั้น ถอดรหัสของคนสำเร็จวันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดีย ที่ผมมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมทางช่อง YouTube โค้ชสนธยา งามแยะสำหรับทิศทางของราคาทองคำ ในตลาด Forex วันนี้ค่อนข้างจะ ผันผวนครับคุณผู้ชม ออกเป็นลักษณะ sideway นะครับ แตะกรอบอยู่ในกรอบ sideway ครับคุณผู้ชม ขึ้นขึ้นลงลงเช้าลงกลางคืน ขึ้นอย่างเงี้ยสลับกันพอเช้าลงกลางคืนขึ้น งั้น จงเทรดอย่างระมัดระวัง นะอย่างมีสติกรอบสั้นก็ เมื่อคืนมาแตะ high สูงสุดที่ 1,945 พอมาแตะ high เจอมีนัยยะสำคัญก็ดีดลงอีกครับคุณผู้ชม นะก็มาแตะราคาต่ำสุดเมื่อวาน 1,914 นะครับงั้นวันนี้ หลังจากเจอข่าวการประชุมของเฟด ก็มีทิศทางที่จะลงนะครับคุณผู้ชมผมจะเข้าตลาดในช่วง ตลาดอเมริกา ในตลาดอเมริกาครับคุณผู้ชมช่วง 19:30 งั้นวันนี้กรอบ ราคาแนวต้านนะครับ 1,935 นะครับ 1,935 กรอบสั้นแนวรับ 1,900 ครับแนวรับ 1,900 โลครับ อันนี้ก็คือกลยุทธ์การลงทุนของโค้ชสนธยา งามแยะวันนี้ EP ที่ 3 มาถอดรหัสของคนสำเร็จ โค้ชสนธยา งามแยะเริ่มจากจุดเล็กๆก็คือ ไต่เต้าจากตำราหนังสือฟุตบอลสยาม แล้วก็จากหนังสือมวยโลกจากคุณพ่อที่ให้แรงบันดาลใจจนมาถึงณปัจจุบัน ผมก็ยัง ยึดติดกับการอ่านหนังสือสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเป็นการอัดคลิปแล้วก็ไปอัปโหลดในช่อง YouTube เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆหรือสำหรับ แฟนช่อง YouTube ที่ติดตามให้กำลังใจเป็นการคุยสบายๆในบรรยากาศบ้านๆนะครับคุณผู้ชม แต่อย่าลืมกด Subscribe กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจผมพยายามที่จะถอดรหัส ของคนสำเร็จหลากหลายสาขาวิชาชีพ มีสิ่งไหนที่มีประโยชน์ท่านก็รับมีสิ่งไหนที่ไม่มีประโยชน์ท่านก็ผ่านแต่ก็อย่าลืม stop loss อย่าลืม stop loss และกดหัวใจกดรัวๆให้โค้ชสนธยา งามแยะ มีกำลังใจที่จะ ออก EP ในถัดไปสำหรับวันนี้โชคดีมีชัย พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ